เอาการ สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเฮากสิไปที่เลขบนนะครับ ไปที่เลขบนก่อนนะครับเนาะนะครับ เลขบนนะครับ ผมก็คือในสูตรนี้ก็สิเป็นเลขวิ่งบน 2 ตัว 2 สูตรนะครับ เลขวิ่งบน 2 ตัว 2 สูตรเอามาเทียบกันนะครับเนาะจะได้ออกมาเป็นตัวใด ในเลขชุดนี้นะครับ ก็จะเข้า3หลักแต่ว่าทางงวดใดมันบ่ชนนะครับ มันก็จะจับคู่กันมาอันนี้สูตรที่1เนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสูตรที่2นะครับ ในสูตรนี้นะครับเนาะ ในสูตรนี้นะครับมีเลขอยู่2ตัวการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งใบเป็นที่เรียบร้อยใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักหน่วยบนนะครับ ไม่มีค่าคงที่ใดๆนะครับ ได้เท่าใดไปอีก3แต้มนะครับ ได้เท่าไหร่บวก3นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ก็จะประมวลผลไปเลยนะครับ1บวก8เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับจะได้0นะครับ0ไปอีก3ก็จะได้3 0กับ3นะครับ ก็จะ8 4 3ก็3สิมาที่หลักหน่วยนะครับ มาที่หลักหน่วย2ตัววิ่งบน2ตัวเนาะนะครับงวดต่อมานะครับ แสนหมื่นหน่วยบนนะครับ6บวก6เป็น2 2บวก3เป็น5ได้5 5บวก3เป็น8 8มาหลักร้อย8 6 3นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะหลักแสนคือเลข0นะครับหลักหมื่นเลข9 0บวก9ได้9 9บวก3เป็น2ได้2 2บวก3เป็น5นะครับ นะเลข2ตัวนี้มาที่หลักร้อยนะครับ209เนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลข3หลักหมื่นเลข7นะครับหลักแสนเลข7เลขหลักหมื่นเลข3 7บวก3ก็จะเป็น0บวก9ได้9นะครับก็ได้9บวก3เป็น2นะครับ เลขออก7 7 9เลข9มาที่หลักหน่วยนะครับงวดต่อมานะครับ8บวก0ได้8 8บวก9เป็น7ได้7นะครับบวก3เป็น0 7กับ0มา3ตัวเลย700นะครับ นะครับเนาะในสูตรนี้นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะ5บวก5เป็น0บวก0ก็ได้0ได้0นะครับ0ไปอีก3ก็ได้3 0กับ3มาหลักร้อยนะครับ377นะครับ งวดล่าสุดเนี่ยนะครับเนาะ8บวก4เป็น2 2บวก7เป็น9ได้9นะครับ9บวก3เป็น2 9กับ2 9มาหลัก10งวดนี้นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก4เป็น3ได้3 3บวก3เป็น6 3กับ6นะครับ ได้3กับ6นะครับในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ได้3กับ6นะครับแล้วบ้านนี้ไปที่สูตรที่2นะครับสูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับเนาะสูตรที่2นะครับสูตรที่2เนี่ยเป็นเลข2ตัวกันนะวิ่งบน2ตัวนะครับ การประมวลผลใส่หลักแสนแล้วก็หลักหน่วยล่างบวก9นะครับคงที่ได้เท่าไหร่บวก2นะครับ ในส่วนนี้นะครับ1บวก8นะครับหลักหน่วยล่างนะครับเนาะแสนหน่วยล่าง1บวก8เป็น9 9บวก9เป็น8ได้8ไปอีก2เป็น0 8กับ0นะ8มาหลักร้อยนะครับ ไปครับมาหลักร้อยเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะ8มาหลักร้อยนะครับงวดต่อมา 6บวก1เป็น7 7บวก9ก็ได้6ไปอีก2เป็น8 6กับ8นะครับมา2ตัวนะครับ8 6 3มา2ตัวนะครับ ในงวด ต่อมานี่นะครับ เอางวดต่อมานะครับเนาะแสนคือ0นะครับหน่วยล่างคือ1 0บวก1ก็ได้1 1บวก9ก็จะได้0ไปอีก2เป็น2มา2ตัวนะครับ0กับ2นะครับหลักร้อยกับหลัก10 0 2นะครับเนาะ วิ่งบน 2 ตัวนะครับ งวดต่อมานะครับ หลักแสนคือเลข7หลักหน่วยล่างคือเลข1 7บวก1ก็เป็น8 8บวก9ก็เป็น7นะครับ7บวก2ก็เป็น9 7กับ9มา3ตัวเลย7 7 9นะ ตัวนี้เนาะนะครับ7 7 9นะครับ แล้ววันที่นี้นะครับในงวดต่อมาเนาะ นะครับ หลักแสนคือเลข8หน่วยล่างคือเลข3 8บวก3เป็น1 1บวก9เป็น0ได้0ไปอีก2ได้2นะไปอีก2ได้2นะครับเลขออก7 0 0 0มา2ตัวเลยนะครับ10หน่วยเนาะนะครับงวดต่อมานะครับเลข5นะครับบวก1 5บวก1เป็น6 6บวก9คงที่ก็จะได้5 5ไปอีก2เป็น7นะครับเลขออก3 7 7เลข7มา2ตัว งวดล่าสุดนี่นะครับ8 8บวก0ได้8 8บวก9เป็น7นะครับ7บวก2เป็น9 7กับ9นะครับ7กับ9ก็8 9 4เลข9มาหลัก10นะครับ นี่นะครับเนาะแล้ววันที่นี้สำหรับงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้8บวก4ก็เป็น2 2บวก9คงที่ก็จะได้1 1ไปอีก2เป็น3 1กับ3ถ้าได้1กับ3นะครับมันก็จะไปชนสูตรที่1นะครับถ้าเขาเทียบเอาสูตรที่1มาเทียบเนาะถ้าเอาสูตรที่1มาเทียบนะครับ สูตรที่1นะครับเนาะสูตรที่1ได้0กับ3นะ ได้0กับ3นี่ครับก็ไม่ชนนะครับไม่ชน ชน0นะครับชน0ชน0ไม่มานะครับตัวนี้ชน0ไม่มา ในงวดนี้เนาะงวดต่อมานะครับ5กับ8 5กับ8 5กับ8นี่ชน8นะครับชน8อ่ะ8มานะครับ ชน8 8มานะครับ ชน8เนาะ งวดต่อมานะครับผมสูตร ที่1ได้2กับ5นะครับ2กับ5นะครับก็จะชน2นะครับชน2เนาะ นะครับชน2ตัวนี้ งวดต่อมานะครับผมสูตรที่1ได้9กับ2ต้นสูตรที่1ได้9กับ2เนาะ9กับ2 9กับ2ก็จะชน9นะครับชน9ตัวนี้เนาะชน9นะครับ ก็จะมา9เลยนะครับงวดต่อมานะครับได้7กับ0สูตรที่1ได้7กับ0ก็ชน0นะครับ ชน0ก็มา0นะครับมา0นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1ได้ไปที่0กับ3นะครับ 0กับ3นะครับ งวดนี้ก็ไม่ชนนะครับตัวนี้มาหลักร้อยตัวนี้มาหลักหน่วย10หน่วยนะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับก็จะมาที่ หลักร้อยตัวนี้นะครับ งวดล่าสุดนี่ได้9กับ2นะครับ9กับ2 9กับ2ก็จะชน9นะสูตรที่1กับสูตรที่2ก็จะชน9นะครับ นี่ครับเนาะอันนี้สูตรที่1และสูตรที่2ถ้าเราเอามาเทียบใส่กันนะครับ ถ้าเราเอามาเทียบใส่กันแต่ส่วนมากชนแล้วก็สิมานะครับชนแล้วก็จะมาเนาะใน นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสูตรที่1ได้3กับ6ถ้า3กับ6นะครับมันก็จะชน3ชน3เพราะฉะนั้นนะชน3เลข3ตัวนี้มันไปชนหลักหน่วยบัดเนี่ยเอ้ยไม่อยากผากเลยบัดเพื่อนเฮ้ย ไปชนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับ นะครับนี่ก็คือหลักหน่วยบนตัวเดียว นะครับหลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับได้3นะครับงวดนี้ได้3ในสูตรที่1ได้3กับ6สูตรที่1ได้3กับ6นะครับสูตรที่1นะครับได้3กับ6สูตรที่2ได้1กับ3นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในสูตรที่1และสูตรที่2ก็จะชน3นะครับ ชน3นะครับ แล้วก็มาชนหลักหน่วยตัวเดียวนี้ก็จะเป็น3ก็ชน3นะครับ3 3 3เพราะฉะนั้นตัวนี้บังคับหลักตัวนี้เป็นเลขเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็วางหลักหน่วยเป็นเลข3นะครับ งวดนี้หลักหน่วยบนเป็นเลข3นะครับ วาง3นะครับรอง1รอง2นะครับ1 2 3นะครับ เพราะว่าในสูตรนี้นะครับมันก็เดินแต่ว่ามันเจเล่นิดหน่อยนะครับเนาะตัวนี้ได้3แล้วอีก2สูตรที่เราเทียบในงวดที่ผ่านมาที่เราเทียบได้4นะครับ ในงวดนี้2สูตรนี้นะครับ2สูตรนี้นะครับ ตัวนี้นะครับได้1กับ2นะครับสูตรนี้แล้วก็มาสูตรที่2ตัวนี้นะครับก็ได้1กับ2คือกันนะครับ นะครับได้1กับ2คือกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวกันไว้ก็คือ1 2 3ในหลักหน่วยงวดนี้1 2 3เด่น3รอง1รอง2นะครับ เนาะเฮากามาวิ่งบน2ตัวนะครับสูตร ไม้นะครับ1และ2นะครับเอาเทียบใส่กันนะครับเนาะ นะครับอันนี้สูตรที่1นะครับ0 3มา3หลักหน่วย5 8 8หลักร้อย2กับ5 2มาหลักร้อย9กับ2 9มาหลักหน่วย7กับ0มา3ตัว7 0 0 0กับ3 3มาหลักร้อย9กับ2 9มาหลัก10 นะครับงวดนี้ได้3กับ6นะครับนี่คือสูตรที่1นะครับในสูตรที่2นะครับเป็นสูตรใหม่ได้2ตัวขึ้นกันนะครับได้8กับ0นะครับ8มาหลักร้อยนะครับแล้วก็ได้6กับ8 8กับ6มา2ตัวนะครับหลักร้อยหลัก10ได้0กับ2ก็มา2ตัวนะครับหลักร้อยหลัก10ได้7กับ9มา3ตัวเลย7 7 9นะครับแล้วก็0กับ2นี่ก็0มา10หน่วยนะ5กับ7 7มา10หน่วยนะครับแล้วก็7กับ9 9มาหลัก10นะครับแล้วก็1กับ3ในงวดนี้นะครับเนาะก็ชน3นะครับชน3เด่น3ในเลขหลักหน่วยนะครับเนาะหน่วยบนนะครับ หน่วยบนนะครับชน3นะครับเนาะนะครับ ถ้าจะเป็น4นะครับ4ก็เป็นตัวรองนะครับ4นะครับ4ก็จะเป็นหลักร้อยนะครับ4เป็นหลักร้อย นะครับ9กับ7จะเป็นหลัก10หรือไม่นะครับเนาะ9กับ7เดี๋ยวเราจะมาขวาหลัก10นะครับตอนนี้เราขวาหลักหน่วยได้มาแล้วนะครับหลักหน่วยก็เด่นไปที่เลข3นะครับเด่นไปที่เลข3รอง1รอง2นะครับ สำหรับหลักหน่วยบนนะครับรอง1รอง2นะครับ ในเป็นสูตรหลักของเราเนาะนะครับในสูตรหลักของเรานะครับ เขาต้องเอาสูตรนี้เป็นหลักนะครับเราจะเอาสูตรหลักนี้เป็นหลักนะครับสูตรนี้นะครับเป็นหลัก สูตรนี้เนาะนะครับ แต่ว่าในงวดที่ผ่านมาโอ้ว่าแมนอันนี้เลขล่าง <laughs> ตัวเลขบนนี่ <coughs> ในงวดที่ผ่านมานี่เข้า77นะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้เข้า7สูตรนี้เข้า7ในงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ก็มี7คือกันนะครับนะ โอ้ย9 4มี4เนาะตัวนี้มี9ตัวนี้มี4นะงวดที่ผ่านมาหลงงวดแล้วเด้นะหลงงวดแล้ว งวดที่ผ่านมาตัวนี้มี9ตัวนี้มี4นะครับนี่ก็คืองวด1มีนาเนาะนี่นะครับเนาะ จับออกมาแล้วนะครับหลัก10มี9หลักหน่วยมี4นะครับก็จะเข้าไปที่คู่94คู่นี้นะครับ94คู่นี้ นะครับในงวดที่ผ่านมาแล้วก็เข้าแต้ม3ด้วยนะครับ94เข้าแต้ม3นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับหลัก10หลักหน่วยเข้า94งวดนี้นะครับ งวดนี้16มีนานะครับเนาะ ได้ไปที่ตัวนี้เนาะนะครับ2 3 4 5 7 8หลักหน่วย2 3 6 7 8คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะครับ จะมีคู่เบิ้ลอยู่เยอะเลยนะครับเพราะว่าเลขมันคล้ายกันนะครับเนาะ นะครับเราจับแต้มร่วมออกมาแล้วได้20คู่นะครับ เลขเด่นนะครับเนาะในเลขเด่นในหลัก10เนี่ยนะครับเนาะมันจะเด่นไป เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งหรือเลขล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะไปมีเจ็ดนะครับไม่ได้เจ็ดนะเอาก็เลยไปที่เลข7ก่อนนะครับ เลข7นะครับตัวที่มี7เนาะนะครับ ก็คือตัวที่มี7แล้วก็เข้าแต้มด้วยนะครับ ก็คือเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ได้7กับ4นะครับงวดนี้เนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับเลขของเฮานะครับในชุดกลุ่มนี้เดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นฟันธงให้เพื่อนๆนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาเฮาฟันไปที่เลข4เลข0นะครับ04ตัวบอกง่ายเนี่ยนะครับ04 ตัวบักใหญ่เลยนะครับแต่ว่าตัวมันออกอยู่นี่นะครับใกล้ๆกันนี่94อยู่ตรงนี้นะครับแต่เฮาฟัน04ตัวบักใหญ่เลยนะครับในงวดที่ผ่านมาไงกุ๊บนะครับเพื่อนๆเนาะนี่ไม่อยากผักนะครับมาในสำหรับในงวดนี้มันจะไปออกตัวไหนข้างๆหรือไม่นะครับเอานะครับเนาะจังว่ากันต่อนะครับสำหรับใน2สูตรนี้นะครับสูตรที่1และ2ชน3นะครับแล้วก็ไปชนหลักหน่วยบนตัวเดียวคือ3นะครับเนาะในสูตรที่1และ2นะครับอันนี้ก็คือวิ่งบน 2 ตัวนะครับเอาสำหรับคลิปนี้แอดจะไว้เพียงสำนีเนาะเคล้านเพื่อนไปเลยนะครับได้1และ3เนาะนะครับ นี่นะครับเอามาเทียบกับหลักหน่วยนะครับเนาะเอามาเทียบกับหลักหน่วยแล้วนะครับหลักหน่วยตัวเดียวได้3นะครับ วิ่งบน2ตัวสูตรที่1ได้3กับ6วิ่งบน2ตัวสูตรที่2ได้1กับ3ในวันนี้ชน3กระจายเลยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนีด้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ